พี่คะ
น้องฟื้นแล้ว พี่คิดว่าจะไม่ได้เจอน้องแล้วซะอีก
ลูกฉันล่ะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปพาตัวลูกมาให้ พี่ช่วยนะ
ฉัน เบลอๆรู้สึกว่าจะคลอดลูกมาสองคนนะคะ
ตอนนั้นร่างกายน้องอาจจะบาดเจ็บมากเกินไป น้องก็เลยคิดมากอะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่หรอกวันวานน้องหายไปไหนมาตั้งนานฮะทำไมไม่ติดต่อพ่อบ้างเลย
ฉันความจำเสื่อม
แล้วพ่อเด็กล่ะ
เซ็นใบหย่าซะ
เราต้องเซ็นชื่อเข้าด้วยกันเหรอคะ ดีเลย ทีนี้ เราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้ว
คุณไปอยู่วิลล่ารอยัลเพื่อรอคลอดเองเถอะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
ฉันไม่รู้